ค่าครองชีพที่กรุงเทพมันสูงซะขนาดนั้นน่ะ ผมไม่มีปัญญาส่งเสียหรอกนะ ยังไงผมก็ไม่ให้มันเรียน
คุณ เบาๆหน่อยสิคะ เดี๋ยวฉันหางานพิเศษทำเพิ่มก็ได้
เคสล่าสุดนะครับผมว่ามีสิทธิ์ที่เราจะชนะนะครับผม
หนูอยากปรึกษาเรื่องหย่าค่ะ
อย่า
แม่คะ นี่
ลูกแม่เก่งจังเลย นี่ เดี๋ยวแม่ต้องโทรบอกตาก่อนนะ แม่จะไปโทรบอกตานะลูกนะ
แม่คะ แม่หย่ากับพ่อเถอะ หนูรู้ว่าที่แม่ ไม่ยอมหย่ากับพ่อก็เพราะว่าหนู
นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมกับข้าวมันเค็มแบบเนี้ย กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆต้องมากินกับข้าวอะไรอย่างนี้อีกเหรอเนี่ย แม่งซวยจังวะ มีเมียแห่งซวยแบบเนี้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย
ลูก ไม่เป็นไรนะลูก พ่อเขาแค่หยอกเล่นนะจ๊ะ ลูกไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องร้องด้วยลูก อยากได้หนังสือเหรอลูก เดี๋ยว รอร้านเขาเปิดแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวก็เปิดละ ร้านเขายังไม่เปิดเลยอะ
นี่มันอะไรกันอะ แกแค่ซื้อหนังสือทำไมมันนานจังวะ ไม่ต้องซื้อแล้วมานี่
อ่านอะไรอยู่ มิว แม่มีอะไรจะให้ลูกได้แหละ นี่ไง
โอ้โห
แต่เรื่องเนี้ยเป็นความลับของเราสองคนอย่าเสียงดังนะลูก
โอเคค่ะ
เห็นไหมเล่มใหม่เนี่ยชอบไหมที่ลูกอยากได้อะ นี่
ฉันเพิ่งรู้ว่าแม่แอบขายแหวนแต่งงานเพื่อซื้อหนังสือให้ฉัน
ค่าครองชีพที่กรุงเทพมันสูงสักขนาดนั้นน่ะ ผมไม่มีปัญญาส่งเสียหรอกนะ ยังไงผมก็ไม่ให้มันเรียน
คุณ เบาๆหน่อยสิคะ เดี๋ยวฉันหางานพิเศษทำเพิ่มก็ได้
เบาๆกันเหรอ นี่มันบ้านผม ผมจะเสียงดังยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของผม นี่ถ้าคุณไม่ชอบนะ ออกไปเลย
พี่เข้าใจหนูนะ แต่การหย่า มันต้องให้พ่อกับแม่ของหนูเป็นคนมาหย่ากันเอง
เข้าใจแล้วค่ะ
โห น้องเขาอยากให้แม่เขาหย่าขนาดนั้น สงสัยคงทนมานานน่าดูเลยนะครับ
ก็นั่นน่ะสิ นี่ถ้าน้องเขาพูดมันเป็นความจริงอะนะ ถ้าเป็นพี่อะ พี่ก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
แม่ แม่หย่ากับพ่อเถอะนะ ตั้งแต่หนูเกิดมา หนูไม่เคยเห็นแม่มีความสุขเวลาแม่อยู่กับพ่อเลยอะ
มีเมียเฮงซวยแบบเนี้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย นี่มันอะไรกันอะ แกแค่ซื้อหนังสือทำไมมันนานจังวะ นี่มันบ้านผม ผมจะเสียงดังยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของผม
มิว แล้วมิวรู้ใช่ไหมว่าถ้าพ่อแม่หย่ากันน่ะ มันส่งผลยังไงกับชีวิตลูก
รู้ค่ะ แต่ความสุขของแม่ก็สำคัญสำหรับหนูเหมือนกัน แม่อย่าทนต่อไปอีกเลยนะ หนูโตแล้ว หนูเข้าใจแล้วก็ยอมรับการตัดสินใจของแม่ได้ หนูจะอยู่ข้างๆแม่เสมอนะคะ เราย้ายไปอยู่กรุงเทพด้วยกันนะแม่ หนูสัญญา หนูจะตั้งใจเรียนให้ได้ทุนทุกปีเลย